เป็นหมันตัวหนึ่งละ ตัวนี้ เป็นตัวที่สองเนาะเพราะว่า อันน่ะ <coughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเนาะมื้อนี้มา ดำน้ำยิงปลาพี่น้องนี่เบิ่ง อ่างเก็บน้ำตัวนี้จะมีปลานิลแล้วก็ปลา ปลานนจันทร์พี่น้อง ปลานิลแล้วก็ปลานนจา เดี๋ยวนี้น้ำก็เพิ่มแล้วพี่น้อง น้ำเพิ่มแล้วก็ฮากสิมานะ ยิงปลาดำน้ำยิงปลาพี่น้อง แต่น้ำตัวนี้ มาคนเดียวนะก็บอกยันนิดหนึ่งพี่น้องใจกลางบอกเป็นอย่าง เขาก็สามารถยิงได้เนาะ ข้าพเจ้าใช้อันนะปืนยางแบบนี้ ไปลูกดอกจะเป็นแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ข้าพเจ้ากาเกียมสุด สุดดำน้ำมา สุดดำน้ำจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ข้าพเจ้าก็ซื้อมาพี่น้อง สั่งมาแต่ประเทศจีนนะ ตัวละหนึ่งพันบาทพี่น้องนะ เป็นหมันตัวหนึ่งละ ตัวนี้โคตรใหญ่เลยตัวนี้ เป็นปลานิลพี่น้องตัวนี้จะมีหลุมแล้วมันจะมา หลุม ตัวนี้ประมาณโลนึงพี่น้องตัวนี้ ประมาณโลนึง สุดยอดเลย หนักหนึ่งกิโลพี่น้อง ตัวโคตรใหญ่เลย ข้าพเจ้ายิงบนนี้ ฝนตกแล้วพี่น้อง บรรยากาศฝนตก โอ้พี่น้อง อันตรายสุดอันตรายสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นปากกาอันน่ะ เล่นดำน้ำยิงปลาพี่น้อง พี่น้องฝนตกฝนตกแล้ว อันน่ะเราต้องกินข้าวก่อน เพราะว่าน้ำค่อนข้างจะอันน่ะ อันตรายพี่น้องนะครับก็บกวันลงน้ำพี่น้อง แป๊บหนึ่งฝนหยุดเสาก่อน กินข้าวก่อน โชคดีว่าได้ปลานิลตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็เอาซีเอาไปบ้านไปให้ลูกเมียกินนะ มาก็กินข้าวกับเกลือก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อืม ก็เอาเจียวมา สบู่ กินข้าวตักฝุ่นนี่สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ โอ้ยพี่น้อง ตัวนี้ เป็นตัวที่สองเนาะเพราะว่า อันน่ะ <coughs> ตอนเอากล้องลงน้ำแล้วบ่เห็นพี่น้อง เราตอนอันน่ะเอา กล้องออกมาแล้วดำไปแล้วก็ได้ยิง ตัวนี้ก็ประมาณห้าหกขีดพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ประมาณห้าหกขีด ห้าหกขีดตัวนี้ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ มีแต่ประมาณนี้พี่น้องเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนตกหนักพี่น้อง เดี๋ยวนี้ท้องท้องฟ้าก็แจ่มใสแล้ว น้ำก็สงบแล้วตะกี้โอ้พี่น้องเว้ย ฟ้าผ่าจนบกล้านะเปิดกล้องพี่น้อง ลมพักแห้งพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ถือว่าได้สองแต้มพี่น้อง ได้สองแต้มแล้วก็ก็สิพอไปกินละ ข้าวหน้าก็สิเอาใหม่พี่น้องเนาะ